นี่อยู่ใกล้ๆกับพี่มองตาก็เข้าใจแล้ว อ่าอ่าพูดถึงเสื้อก่อนค่ะ
จะบอกว่าเสื้อของเต๋านะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งศิลปะเลย
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเลือกได้ยังไงให้เต๋ามาวาดรูปนะฮะ
อ่า
เพราะว่าแฟนคลับก็น่าจะรู้ว่าเต๋าวาดรูปสวยมากนะครับ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
อันนี้เป็นชดนะฮะ <laughs> ก็คือเป็นคนวาดรูปไม่เก่งเลย แล้วก็พอนึกถึงคุณแม่ก็ให้พูดถึงคุณแม่ก็แบบคุยกับพี่เขาว่าเอ๊ะจะวาดรูปแบบไหนดีว่าเป็นแบบคุณแม่เราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนแรกก็แม่เรา เป็นยังไงนะคิดถึงแม่เราก็คิดถึง
คุณแม่มาด้วยใช่ไหมวันนี้
บ้าน
คุณแม่มาด้วยไหม
คุณแม่ไม่มาครับ แม่ไม่ได้มาด้วยฮะใช่ครับแม่อยู่ต่างจังหวัด
อืมวันนี้คุณแม่ไม่ได้มา อืมค่ะ
ก็เป็นคนต่างจังหวัดอยู่แล้วครับ ก็
ค่ะ
พอคิดถึงแม่ก็คิดถึงบ้าน
อืม
เพราะเวลาเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย เสร็จไปปุ๊บแล้วก็อยากจะกลับบ้าน
ค่ะ
ก็คิดถึงแม่ก่อน พอเราไปเจอแม่ปุ๊บแม่ก็จะอยู่ในบ้านนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือแบบว่าเราก็ แม่ก็จะไม่ไปทำงานแม่ก็อยู่กับเราอะไรเงี้ยแม่ก็โดดงานมาหาเรา <laughs> ครับผมก็เป็น
อืมค่ะ
แรงบันดาลใจก็คือแบบ อยากให้ทุกคนเห็นว่าแม่เนี่ยคือบ้านคือเป็นที่ที่
อืม
สถานที่ที่แบบ ลูกทุกคนอยู่แล้วสบายใจ
ค่ะ
คือไม่มีพิษมีภัยแน่นอนถ้าเราอยู่บ้านแล้วอะไรเงี้ยฮะก็
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยเปรียบคุณแม่เป็นเหมือนบ้านเพราะว่าเราอยู่กับแม่แล้วเรารู้สึกรู้สึกเหมือนเด็กทุกครั้งอะครับ
ค่ะ
ถึงโตขนาดยี่สิบกว่าแล้วก็ยังเด็กอยู่เวลาอยู่กับแม่อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยวาดรูปเป็นรูปบ้านออกมาแล้วก็ เนี่ยครับฝีมือทำเต็มที่แล้ว
น่า
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับ
รัก ค่ะ สวยมากเลย ก็คือเปรียบเทียบคุณแม่เหมือนเป็นบ้านที่ไปหาทุกครั้งก็อบอุ่นทุกครั้ง แค่นึกถึงก็เหมือนได้กลับบ้าน
ใช่ครับ ครับ
เนาะอ่า
ครับผม
โอเคค่ะ คราวนี้กลับมาที่น้องแม็กซ์บ้างไม่แน่วะ <laughs> เป็นไงบ้างคะสำหรับเสื้อที่